มีคดีฆาตกรรมอยู่นะคะ แล้วเขาก็ทำการปิดไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้ใครเนี่ยเข้าไปด้านในนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็กลับมากับปอโคนี่คนเดิมนะคะ ทุกคน ถ้าเห็นปอยังใส่เสื้อตัวเดิมก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยขยันนะคะ คือวันหนึ่งเนี่ยก็ทำคลิปนะคะ 2-3 คลิปไปเลยค่ะทุกคนค่ะ พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยต้องฟิตหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ ปอก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปล่าท้าผีกันนะคะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะเป็นที่ที่มีชาวต่างชาตินะคะ เขาก็สร้างขึ้นมาค่ะ แล้วก็ให้เราเนี่ยไปเดินเที่ยวแล้วก็ไปล่าท้าผีกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสำหรับ ID นะคะ ปอจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ เอาแหละ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะโอ้โห โมเอะเนี่ยกำลังเขียนหนังสืออยู่เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็รุ่นพี่ก็คือแบบว่ากำลังแบบ ขยันน่ะ เอาล่ะโมเอะจัง เดี๋ยววันนี้นะ หลังเลิกเรียนเนี่ยจะต้องหากลุ่มเพื่อนนะคะ เพื่อไปล่าท้าผีกันนะคะ บอกเลยว่าเป็นทริปที่จะต้องสนุกแน่นอนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเร่งเวลานะคะ ให้มันเนี่ยถึงตอนกลางคืนไวๆนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเร่งเวลากันนะคะ ทุกคนเราต้องไปหากลุ่มแก๊งก่อนค่ะว่าใครเนี่ยอยากจะไปกับเราบ้างนะคะ ว่าแต่เราเนี่ยจะเลือกให้คนไหนไปกับเราดีนะคะ ทุกคน ฉันว่านะเอาเป็นผู้หญิงหัวสีน้ำเงินก็ไม่แย่นะงั้นก็ดีเลย สวัสดีเธอ วันนี้เนี่ยหลังเลิกเรียนเนี่ยเราไปเที่ยวกันไหม เพราะว่าฉันน่ะไปเจอสถานที่เที่ยวที่หนึ่งที่ค่อนข้างน่าสยองแล้วก็น่าขนลุกนะเว้ย โอ๊ยงั้นก็ได้เลยค่ะ พอดีว่าวันนี้เนี่ยกำลังว่างอยู่พอดีเลยนะโอ้ยจริงเหรองั้นก็ดีเลย เอาละค่ะ ก็จะมาให้เขาเนี่ยเดินตามเรามานะคะ แล้วก็คนไหนดีนะ เอาเป็นผู้ชายแล้วกันนะคะ ผู้ชายในห้องเนี่ยก็คือมีอยู่แค่ไม่กี่คนเองนะคะเนี่ย นายนี่นายกำลังทำอะไรอ่ะกำลังอู้หรอเฮ้อ ไม่เอาคนนี้แล้วกันเนาะนี่เอาเป็นคนนี้แล้วกันค่ะอุ้ยนี่เอาจริงป่ะฉันนะอยู่ที่นี่มานานเนี่ยฉันเพิ่งจะมองเห็นว่านายเนี่ยหน้าตาหล่อไม่เบาเลยเนี่ยคุณครูคะวันนี้เนี่ยพวกหนูว่าขอโดดเรียนแล้วกันนะคะ คือตอนแรกเนี่ยกะว่าเรานะคะจะรอหลังเลิกเรียนค่ะ แต่ว่ารอไม่ไหวอ่ะคืออยากเห็นแล้วไงไปค่ะนี่นะคะ อันนี้คือเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเกเรนะคะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยโดดเรียนมากับเรานะคะ ต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่พาเพื่อนนะคะ เสียการเรียนนะคะ ทุกคน เหมือนเราเนี่ยกำลังพาเพื่อนๆนะคะ ไปออกเดทเลยนะคะ เพราะว่าดูสิคนละคู่เลยนะคะ หญิงสองชายสองค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องกลับไปที่บ้านค่ะปุ๊บนี่กลับมาที่บ้านนะคะ เพื่อมาเอารถนะจ๊ะฮัลโหล ตามมาแล้วนี่ไงมาแล้วนะคะ ไปแล้วทุกคนค่ะได้เวลาออกเดินทางกันแล้วจ้าแต่ว่าก่อนที่เรานะคะ จะต้องออกเดินทางเนี่ย เราจะมาเร่งเวลาก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคน อุ้ยดูสิมืดแล้วว่าโอ้โหงั้นก็ดีเลย ออกเดินทางกันดีกว่ายูฮูเอ้ยไม่สิปอขับมาผิดทางนะคะ ทุกคนไปค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ เราเนี่ยขับรถเก่งจ้าเอ้ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ นี่ก็คือว่าเราจะต้องขับตามทางไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ มันอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องเลี้ยวขวาปะวะ ปอจำทางไม่ได้ <laughs> ใช่ค่ะต้องเลี้ยวขวานะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะจ๊ะอ้ออ้ออ้อแล้วก็เลาะตรงนี้ไปเลยค่ะ ทุกคนนี่นะคะ เลาะไปเลยนะจ๊ะ ปึ๊บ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 แล้วก็ค่อยๆขับไปนะคะ ดูสิคือแบบว่าแถวนี้เนี่ยหมู่บ้านโคตรเยอะเลยนะจริงๆนี่แล้วก็ตรงไปเลยจ้าแล้วก็เลี้ยวขวานะคะผมเฮ้ยไม่สิปอขับเลยค่ะ เราต้องขึ้นไปที่ด้านบนนี้นะคะ นี่เลยค่ะเลี้ยวขวาไปเลย โอ้ยทุกคน เราใกล้จะถึงแล้วนะคะ นี่ไงนี่ไง ใช่ปะ เฮ้ยนั่นไงฉันเจอแล้วโอ้โหดูสิเป็นบ้านที่แบบว่ามีแต่ควันนะคะทุกคนเอาละเพื่อนๆเราถึงแล้วนะเพื่อนลงมาเร็ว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 โอ้ที่นี่ไง เขาบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะทุกคนค่ะมีคดีฆาตกรรมอยู่นะคะแล้วเขาก็ทำการปิดไว้ค่ะเพื่อไม่ให้ใครเนี่ยเข้าไปด้านในนะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะแอบเข้าไปด้านในกันนะคะทุกคนด้วยตื่นเต้นเนาะโอ้ยไม่อยากไปเลยอะแค่อยู่ด้านนอกเนี่ยก็น่ากลัวพอแล้วนะไม่ได้ไม่ได้เธอจะมาปอดแหกตอนนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเราเนี่ยถึงแล้วนะแล้วดูสิมีแต่ควันนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนด้านหน้าเนี่ยจะบอกว่าเขาก็ได้ทำการนะคะเล่าเรื่องราวของบ้านหลังนี้นะคะแต่ว่าปอเนี่ยอ่านไม่ออกนะคะทุกคน <laughs> เอาล่ะทุกคนพร้อมหรือยัง โอ้โหย จะบอกว่า <laughs> แค่พอเข้ามาเนี่ยฉันก็เจอกับกระสือค่ะ ดู มีแต่หัว ลูกกระตาแล้วก็ไส้นะคะแต่ว่าไม่มีตัวนะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นหัวใจของเขาเลยนะคะ ที่รักอย่าบอกนะว่าฆาตกรของเรื่องนี้นะคะคือผีกระสือที่มันออกมากินคนตอนกลางคืนนะคะดูสิทุกคนเลือดเต็มเลยอะแล้วก็มีเศษซากเต็มเลยนะคะ เอ้าเข้าไม่ได้เหรอเข้าไปปุ้มพอเราเข้ามาที่ด้านในนะคะก็จะพบกับเศษซากต่างๆเต็มเลยนะคะดูสิมีทั้งขวดแก้วนะคะแล้วก็สิ่งของที่มันตกลงมานะคะ โคตรสยองเลยอะแล้วก็อันนี้คืออะไรหรอปึ้ม <gasps> โอ้โห แอบตกใจนะคะที่พอเราเปิดประตูมาเนี่ยทุกคนดูสิผีหลอกอะคือเขาบอกว่าทำเป็นหัวคนนะคะห้อยลงมานะคะ ดูดิปุ้ม ปุ้มโอ้โห คนสร้างคือแบบว่าโคตรเข้าใจทำเลยนะเนี่ยแล้วก็พอเราเข้ามาใช่ไหมคะก็จะพบกับรอยเลือดนะคะเต็มเลยค่ะหูยสยองสุดๆไปเลยอะไม่ไหวไม่ไหวห้องน้ำคือสยองมากๆเลยนะโอ้โหบอกเลยว่าใครไหวไปก่อนเลยนะคะ เฮ้ยปอชอบนะคือแบบเขาทำดีมากๆเลยนะคะทุกคน เพื่อนๆตามเฮ้ย แอบตกใจค่ะที่ของมันตกลงมานะคะทุกคนไปแล้วเพื่อนๆตามขึ้นมาตามขึ้นมาอันนี้คือเรากำลังขึ้นไปที่ชั้น2กันนะจ๊ะ หูยพอเราขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คือเป็นเศษซากของตกลงมาเต็มเลยนะคะทุกคน เอาล่ะเอาล่ะเพื่อนๆตามมาเลยนะหือดูดิเลือดเต็มเลยอะคือไอ้ตรงนี้นะคะแปลว่ามีคนตายตรงเตียงอันนี้แน่นอนเลยค่ะเห็นปะคือเขาทำรอยนี่ไว้อะรอยคนนะคะเห็นไหมหือสยองอะ แล้วเราก็มาพบกับตรงนี้ค่ะเฮ้ยดูสิที่เขาทำเนี่ยก็คือมีคนตายนะคะแปลว่าบ้านของที่นี่เนี่ยมีคนตายนะคะเกิน5คนแน่นอนอะจริงๆนะคะเหมือนกับว่าศพนี้เนี่ยจะตายเพราะว่าโดนเจกันทับใส่หัวตายหรือเปล่า นี่ไงเจกันโคตรใหญ่อะ อันนี้คือหมดแล้วหรอถามจริงอึบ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 โอ้ เสียงดังน่ากลัวมาก เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะว่าที่นี่เนี่ยเป็นยังไงนะคะ คือต้องบอกเลยว่าสำหรับปอเนี่ยคือแบบสยองนะ เพราะว่าเปิดมาเนี่ยคือตกใจไว้กรี๊ดเลยนะ <laughs> ถือว่าทำดีมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ใครที่อยากจะลองมาที่นี่นะคะ ปอจะทิ้ง ID ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าเฮ้ยแกไม่แย่เลยนะ แล้วก็บอกว่าทำดีมากเลยอะเอาละค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการพาเพื่อนๆนะคะ มาล่าท้าผีกันในบ้านอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่ามันเต็มไปด้วยกระสือทั้งสองตัวเลยนะคะ ก็ถือว่าเฮ้ยพอได้อยู่นะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเจอกันนะครับ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน เอาอันนี้ออก